สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ตอนนี้ก็ตี 5:47 แล้วเด้อครับ เพิ่งกลับมาจากบ้านแม่ยายครับ ก็จะมาถอนรุ่นมันแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ดูบรรยากาศตอนเช้าของบ้านผมครับ หลังจากฝนตก ก็จะเป็นทะเลหมอกนี่แหละครับ <laughs> อยู่กับสวนนี่ครับ มองไปไกลๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย นี่แหละครับ อย่างคำผู้เฒ่าเขาว่าครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็กำลังงามพ่อแม่พี่น้อง ดูว่า เอารถซาเล้งมา ทำงานตอนเช้าบ้านเองก็ยังสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ค่อยมีแดดมีอะไร ข้าง วันนี้มาถอนหญ้ารอบๆ ต้นมันเสร็จก็จะสายๆ มาก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันกำลังงาม ได้ยินเสียงรถแต่ไม่เห็นรถครับ หมอกแรงๆ ครับ โอ้ สวยดีครับ ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง อยากให้มาสัมผัสอำเภอวังน้ำเขียวกับบ้านครับ ผมอยู่ตำบลอุดมทรัพย์นะครับ ก่อนขึ้นเขาเลยครับ พูดง่ายๆ เลยอะ และบ้านผม เข้ามาจากปากทางอีก 8 โลครับ บ้านผม อยู่ติดตะเข็บคอนลี ช่วงนี้ฝนตกแบบนี้ครับ เห็ดออกครับ เมื่อวานนี้เอาเห็ดครับ เห็ดออก แต่ผมก็ไม่มีเวลาหาครับ ให้แม่ผมกับพี่สาวผมกับลูกชายผมไปหา เขาหาเป็นครับ ผมหาไม่เป็นเขาหรอก เขาจะฝึกจะอะไรแล้วครับ อยู่บ้านเองพ่อแม่พี่น้อง ดูธรรมชาติบ้านเองครับพ่อแม่พี่น้อง เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอนหญ้ากะกอมันกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ดูวิวทิวทัศน์กับบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับเขาเรียกทะเลหมอก อ้อมๆ สวนเลยครับ ดูครับ คนขยันอยู่ไหนไม่อดตาย ถ้าอยากสบาย ก็ซื้อเสื่อกับหมอนนี่แหละครับ กับเปลนะครับ โอเคนะครับ รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ จากผมสายชลคนโก้ครับ สวัสดีครับ